สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ VIP กับดาวโจนส์เช้านะ ประจำวันที่ 14 กับ 15 มิถุนายน ปี 66 นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับดาวโจนส์ VIP ตัวเด่นก็คือ 9 กับ 2 0 กับ 3 เนาะ 90 91 92 93 96 97 20 21 23 25 26 27 นะ 792 926 033 321ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ อันนี้เราจับล็อกหน้าให้เด้อนี่ ระวัง2กับ5 3กับ6เด้อ ตัวสุดท้ายนี่คือมันชอบเข้าดีนะนี่ตรงนี้ จับคู่ลุ้นเอานะคะ 9229 0330 9339 เนาะ นี่ ต่อไปเป็นดาวโจนส์2กับ5 4กับ7 20 21 24 25 27 29 27 28 29เด้อ26ก็มีนี่ 50 51 52 55 57 59ระวัง151 157 257นะ146จับคู่ก็2552 4774 155 155 151เนาะนี่142 251 751เนาะก็ขอทุกคนโชคดีเด้อถ้ามันมาเลขหามก็545เด้อ151 142เราเขียนให้แล้วเนาะ146จับคู่ก็2552 4774เนาะจับคู่ลุ้นเอานะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ ระวัง5เด้อ ติด5ไว้นะทั้งสองแนวทางเนี่ย50 51 55 56 57 59นี่นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางเนาะ ระวัง2กับ5เด้อทั้งสองแนวทางเนาะ มันชอบออกแบบนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ